จอจาน
อืม
นอน
ดูข้างหน้าสิ ดูตัวอย่างข้างหน้า
จอจาน
จอจานมันมีแล้วนะ
นอนหนู
เติมไปที่มันตัวอะไรมันขาดอ่ะ
นี่นะจอจานเหรอ
อืม อืม
จอจานนอนหนู
อืมเติมสิเติมเข้าไปตัวอะไรเติมขาด
นอนหนู
ก็นอนหนูมันมีแล้วนะ นี่ไงนอนหนูอ่ะ
โดเด็ก
นี่ไงให้ดูตัวอย่างอ่ะมันขาดอะไรตัวนี้ นี่ดูตัวอย่างนี่ดูตัวอย่างนี่ตัวอย่างเนี่ยเนี่ยตัวอย่าง จอจานสระนอหนูอันนี้มันมีอะไรเนี่ย
จ เออา
อันไหนมันขาดก็เติมลงไป
ละอา
เออ บึกกระหลิน
ดอจานละอา อันไหนไป เออ ดอจานละอา
ดูตัวอย่างข้างหน้านี่คือตัวอย่างอ่ะอันไหนมันขาด
งองู
เออเติมไป งองูบ้านเจ้าตี ตัวอะไรเนี่ย
นอหนู
ก็เป็นงองู บึกกระหลิน
อีปาก อีปากเหม็น
นี่ประยุทธ์
อีประยุทธ์
งอ
งู
งอคือประยุทธ์เนี่ยแหละ
โอ้ไม่ยุ่นนี่
เติม อันนี้อะไร
ปอปลาละอา
สระอากอไก่
กอไก่
เติมลงไปไหนมันขาดอ่ะ
ปอปลา
เขียน เออ ตัวต่อไป
ปอปลา ละอา ปอปลา กอไก่ มีอันไหนไป
เขียนเร็วๆ
อืม ไอ้กอไก่
มันมีอยู่ไงกอไก่อ่ะ
ตะลา
โอ้ยปึกกระหลึง
ปอปลาละอา ว่าปาก อ่านว่า กอไก่
เออ เขียนไปเลย เออ นั่นละ
ยอยักษ์อา ตระอา
ยอยักษ์สลายอยักษ์ยออายอยาย
เฮ้ย ออยาย
อะไรมันขาดหาย
ยอยักษ์
เขียนไป ต่อไปตัวอะไร
สระอา
เออ ต่อไปตัวอะไร
นี่นะ
อ่า
ยอยักษ์สระอา ยอไอ
ตัวไหนหาย ตัวสุดท้ายนะ เร็วๆเขียน เร็วๆเขียน
ยอยักษ์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ก็ดูดิ อะไรมันหายเนี่ย มันมีตัวอะไร มีกี่ตัว
หนึ่ง ยอยาอายอยา
ยอ ยักษ์สลายอยักษ์
ยอยักษ์
ยออายอยาย
ยอยายา
ตัวสุดท้ายมันอะไรหาย ปึกกระหลิน เอาเร็วๆ เขียน
สระอะ ไม่ใช่ ยอยักษ์สระอายอยยอยอ อายะ ยา
เอาเขียนที่
ยัดโกมิน
ก็ดีตัวข้างหน้าเนี่ยเนี่ย ตัวอย่างเนี่ย
ก็ยอยักษ์
เขียนไปอะไรเนี่ย มันอะไรมันขาดหาย
ยอยักษ์กาหาย
เขียนไปสิ ปิยุทธ
หยำ
ปิยุทธคักเนาะ
ไปหยุดนักนี้